สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่วันดีฟาร์มนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเปิดราคาควายหน้าคอกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรหลายๆท่านกำลังให้ความสนใจในการอยากเลี้ยงควายกันเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาเปิดราคาหน้าคอกของวันดีฟาร์มนะครับซึ่ง อันเนี้ยเป็น ควายแม่ลูกนะครับแล้วก็แม่ก็ท้องอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ไปถามนะครับกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับสวัสดีครับพี่วันดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ มาพามาเปิดราคาควายหน้าคอกนะครับ คู่แม่ลูกนะครับแม่ลูก แม่เนี่ยเป็นสายไหนครับลองเล่าให้ฟังหน่อยพี่วันดีครับ
แม่เป็นสายปานสุรินทร์ค่ะ
แม่เป็นสายปานสุรินทร์นะครับ
ค่ะตอนนี้กำลังท้องฉลามชน
ณปัจจุบันนี้ ท้ องฉลามชนอยู่ประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณ6 เดือนค่ะ
6 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ 5 เดือนกว่า
โดย
แล้ว6 เดือน
ตัวแม่เนี่ยจะมีความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ145เซนติเมตรนะครับ ลำตัวยาวนะครับนี่เดี๋ยวดูด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เห็นตัวลูกเนี่ยจะตกใจนะครับลูกนี่สวยมากท่านผู้ชม ลูกนี่สวยมากมาดูลูกด้วยลูกนะครับมีลูกด้วยลูกเป็นพ่อไหนครับลูก
ค่ะ ลูกพ่อทองใบค่ะ
เป็นพ่อทองใบนะครับท่านผู้ชมครับส่วนสูงอยู่ประมาณ
130 กว่าค่ะ
130 กว่านะท่านผู้ชมสวยสวยสวยมากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูแข้งขา โอ้โหสวยจริงๆครับแม่ลูกแถมแม่ก็ท้องด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมสนใจลูกเป็นอย่างมากท่านผู้ชมครับ นี่ ลูกกี่เดือนแล้วครับลูก
ลูก11 เดือนค่ะ
11 เดือนนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้ยนี่สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเอาเข้าคอร์สฝึกเรียนสักนิดหน่อยนี่เดินสุดสวยเลยนะครับสามารถเข้าประกวดได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับนี่
เพิ่งหย่านม
เดี๋ยวดูด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับลำตัวโค้งบนเจ็บส่วนหางได้สวยนะครับ พึ่งยานมนะครับ โอ้สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะตื่นกล้องนิดนึงนะครับวัวควาย นี่ครับแม่ก็ท้องแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเดินทางมาดูตัวจริงก่อนนะครับก็ได้นะครับอยู่ที่อำเภอจตุรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือไม่นะครับก็อยากจะคุยนะครับสอบถามทาง Facebook ก่อนก็ได้นะครับ Facebook ที่ชื่อวันดีฟาร์มนะครับหรือถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากจะโทรสอบถามมีเบอร์โทรเบอร์อะไรครับคุณพี่ครับ
081
081
304
304
3158ค่ะ
3158 นะครับบอกราคาได้ไหมครับ หรือว่าให้โทรมาสอบถามเอา
ค่ะเป็นหลังไมค์ดีกว่าค่ะ
โทรมาสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามหรือทักมาทางเฟซก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูควายอีกสักรอบนึงนะครับตัวลูกนะครับลูก
ค่ะลูกทองใบค่ะ
พ่ออะไรนะครับ พ่
พ่อทองใบค่ะ
อทองใบนะครับท่านผู้ชมโอ้พ่อพันธุ์ชื่อดังนะครับขาใหญ่มากท่านผู้ชมครับนี่ดูขา
สวยขาใหญ่ค่ะ ขาใหญ่หัวใหญ่
ผมก็อยากเว่าเล่าอยู่นะเว่าไทยบ่ค่อยชัดปานใด นี่นะครับ
<laughs> เหมียนอยู่ค่ะ
ขาก็ใหญ่ นี่นะครับเนาะ นี่ครับดูส่วนด้านท้ายนะครับเก็บหางโค้งบนสวยนะครับหลัง นี่ สวยจริงๆครับ เหมือนกับตัวที่ได้แชมป์ตอนที่ผมไปถ่าย เมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตอนที่ผมไปถ่ายงานมหกรรมโคเนื้อที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอธวัชบุรีนะครับตัวนี้คล้ายๆกันเลยสวยๆนะครับส่วนด้านหลัง นี่ดูแม่ด้วยดูแม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แม่ก็ถือว่าลำตัวใหญ่นะครับ ยาว นี่ช่วงลำตัวสวยดีนะครับขาก็โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ท้องอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับต้องไปรอลุ้นอีกรอบหนึ่งว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเนาะ ถ้าซื้อ2ตัวได้ถึง3นะครับท่านผู้ชมครับ ซื้อ2ได้3นะครับ นี่ สวยจริงๆนะครับเชื่องๆด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มักตะลูกมันเนี่ยแหละครับ
ลูกมักขาใหญ่เลยค่ะ
ลูกพ่อทองใบ ลูกพ่อทองใบมีเอกสารครบทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ขาใหญ่โตใหญ่ ค่ะครบค่ะ
นี่ลูกพ่อทองใบ
ข้อหนาค่ะข้อ
โอ้ดูคอนะครับท่านผู้ชม
คอ
สุดยอดสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมนะครับชมภาพนะครับเดี๋ยวจะให้ดูควายเดินแล้วก็ดูภาพไปด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจก็ติดต่อกับวันดีฟาร์มได้โดยตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเลย เข้าไปคุยกับ พี่เขาได้เลยนะครับมีเบอร์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้อยู่ในคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่โอ้ยิ่งยืนท่านี้ยิ่งสวยครับโอ้นี่ครับ นี่ โอ้ขาใหญ่มาก ท่านผู้ชมแม่สายปานสุรินทร์นะครับท้องฉลามชนกำลังเล็มหญ้าอย่างอร่อยเลย นะครับดูส่วนโค้งส่วนมนของลำตัวนะครับ เพื่อเอาไว้ในการตัดสินใจนะครับ นี่ครับ แต่ลูกนะครับสวยมากท่านผู้ชมนี่ดูด้านท้ายของลูกนะครับ ลูกก็ตัวเมียนะครับลูกก็เพศเมีย สวยๆนะครับ ขาใหญ่มากลูกนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปเป็นแม่พันธุ์จริงๆนะครับท่านผู้ชม ขนาดคนที่ถ่ายคลิปนี่ครับยังอยากได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ไม่มีเงินซื้อนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวให้คุณพี่ จูงเดินไปทางแม่มันให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับโอ้โหนี่นะครับ โอ้โหดูขาท่านผู้ชม นี่ครับเอาเข้าโรงเรียนฝึกนิดหน่อยเนี่ยเดินสวยๆนะครับจูงประกวดได้เลยนะครับนี่โอ้โหสวยมากท่านี้โอเคครับ นะครับเดี๋ยวกรรมการจะให้จูงคิดขอบแผงเหล็กนะครับ <laughs> เหมือนไปประกวดนะครับ <laughs> นะครับนี่ครับ โอ้โห สวยๆครับท่านผู้ชมครับนี่ สวยๆนะครับส่วนลูกเนี่ยตัวส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ100เท่าไหร่นะครับพี่135มาเนี้ยผมตีให้135นะครับท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวให้คุณพี่วันดีจูงไปเทียบใกล้ๆแม่หน่อยนะนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวจูงใกล้ๆแม่นะครับ ให้เห็น นี่นะครับ แม่ลูกแม่ลูกนะครับท่านผู้ชมครับ